สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ <coughs> พี่น้องครับคอนเทนต์นี้ก็ยังอยู่ที่เพชรบูรณ์อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ให้พี่น้องได้ชมราคาควายบ้างนะครับ บอกได้เลยว่าคอกนี้ ถูกที่สุด <coughs> นะครับ เท่าที่ผม ได้เคยเปิดราคาควายมาบอกได้เลยครับเนี่ยฮะด้านหลังผมเนี่ยครับทุกตัวมีราคาให้ชมวันนี้ อาจจะไปเร็วหน่อยนะพี่น้องนะเพราะว่า <coughs> ควายค่อนข้างตกใจผมนิดนึงนะครับ แนะนำนะฮะมาดูตัวจริงดีกว่านะครับ ดูตัวจริงที่นี่ที่คอกนี้นะฮะติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยเอาละครับไปดูราคาควายกันครับ
ยืนแล้วล่ะ
ครับผมทีนี้
เออ
มาดูควายกันบ้างครับผมพี่น้องครับคลิปนี้นะฮะเอาตัวแรกเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมตัวนี้ตัวผู้นะครับเป็นลูกของ
ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญพี่น้องครับพ่อพันธุ์ดังระดับประเทศเลยนะก้าวเจริญ
อ๋อเดี๋ยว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 
นั่นนะครับ นะตัวที่กำลังเดินไปเนี่ย นะครับ ตัวที่กำลังเดินอยู่นู่นเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว
รอแป๊บหนึ่งครับผม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 เออมา
รอตรงนั้นนะครับ รอสักครู่ครับผม อ้าว นี่ครับผม ลูกของก้าวเจริญมุมนี้จะ ย้อนแสงไปนิดนึงดูท้ายหน่อย เห็นชัดแล้วพี่น้องนะฮะ นี่ครับช่วงท้ายนะครับ เนื้อตัวแข้งขา ใหญ่มากนี่ฮะโอ้โห นั่นนะครับดูขาหน้าครับผม ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
2 ปีครับ
ประมาณ2ปีส่วนสูง
145 ครับ
145นะครับผมแม่เป็น
มูล่า
สายมูล่านะครับผมแม่เป็นสายมูล่านะครับผม
ครับผม
ราคาบอกไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้สัก20ครับพอ
200,000 บาทพี่น้องนะฮะควายอายุ2ปีนะครับเป็นตัวผู้นะครับนะ ให้ดูมุมนี้หน่อย เนี่ยครับ นี่ครับผม นะฮะ สวยใหญ่เลยทีเดียวตัวนี้นะครับอนาคตพ่อพันธุ์ ทับเป็นแล้วนะเฮียเนาะ
ครับผม
เนี่ยครับผมทับเป็นแล้วนะครับนะ อายุ2ปีลูกของก้าวเจริญแต่ว่าแม่เป็นมูล่านะครับเปิดไว้ 200,000 บาท ใช้ได้เลยพี่น้องนะฮะใครต้องการพ่อพันธุ์เอาไปคุมฝูงทับเป็นแล้วนะครับนะ
ครับ
นี่ครับดูไข่ นี่ครับใกล้ๆเลยนะฮะแข้งขา ใหญ่เลยครับ นะฮะ แผ่นหลังครับ นั่นนะครับ โอ้โหเชื่องมากเลยดู นะฮะ ได้เกาหน่อยเนี่ยโอ้โหยืนนิ่งเลยพี่น้อง 200,000 บาทพี่น้องโทรเข้ามาเลยครับผม
เดี๋ยว
มาดูอีกตัวหนึ่งเลยครับนะฮะ
เดี๋ยว
ตัวนี้สถานะคือท้องกับช้างอุดรอยู่พี่น้องมีใบไหมเฮีย
มีครับ
เดี๋ยวค่อยดูนะครับพี่น้องครับ นะฮะ
เดี๋ยว
แต่ว่าเพิ่งผสมไปนะครับ
เดี๋ยว
เมื่อวันที่ 19 พคที่ผ่านมานะครับ น่าจะท้องแล้วละครับนะ แต่ว่าไม่การันตีนะครับผมอาจจะพูดผิดนิดนึงนะครับว่าท้องกับช้างอุดรแต่ว่ายังไม่ได้ตรวจเนาะ
ครับผม
ยังไม่ได้ตรวจครับผมลูกตัวที่
3
3 สูง 135 นะครับ ลูกตัวที่3สูง 135 ตอนนี้สถานะคือผสมช้างอุดรไปนะครับพี่น้องครับรอตรวจนะครับ รอตรวจท้องนะครับผมเปิดไว้ที่
90,000
98,000 บาท พี่น้องนะฮะ เนื้อตัวดี
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
สวยเลยนะครับ <coughs> อนาคตแม่พันธุ์นะฮะ <coughs> เนี่ยนะครับ 98,000 บาทพี่น้องโทรเข้ามาครับผมหรือว่าอยากจะมาดูตัว จริงๆก็ติดต่อมาตามเบอร์ได้เลยครับผม มาดู แม่ลูกนะครับเป็น สายเผือกนะครับตัวนี้นะ แม่ลูกวัวควายเผือกนะครับผมตอนนี้สถานะเขาท้องว่างอยู่นะครับลูกเพิ่ง อายุได้ประมาณ2เดือนนะครับ ส่วนสูงคือประมาณ130นะครับตัวนี้ผมอยู่นอกคอกนะครับนะ เพราะว่าควายค่อนข้างตกใจนิดนึงนะฮะเดี๋ยวให้ดูลูกเขาครับนั่นนะฮะลูกของเขาอยู่ตรงนู้นนะครับนั่นนะครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ นะฮะ ลูกของเขาอายุประมาณ2เดือนนะครับ แม่นะฮะ ได้ลูกตัวที่2นะครับตอนนี้ท้องว่างอยู่เนี่ยครับ ครับผมนี่คือหน้าตาของเขานะครับ นะฮะนมนะฮะ แข้งขานั่นนะฮะนี่ลูกเขาครับผม เห็นแล้วนะครับ ลูกไม่แน่ใจว่า พ่อไหนนะครับเพราะว่าตอนซื้อเนี่ยติดท้องมานะครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ลูกติดท้องมานะครับ แม่ลูกเผือกคู่นี้นะครับ เปิดไว้ที่ 95,000 บาท พี่น้องนี่ครับคู่นี้นะ นั่นแหละครับค่อนข้างตกใจนิดนึงเนี่ยนี่ตัวนี้เลย นะครับ แนะนำมาดู ตัวจริงใกล้ๆดูด้วยตาดีกว่านะครับควายค่อนข้างตกใจนิดนึงนะครับผมก็เลยไม่ได้เข้าไปในคอกนะครับ 95,000 บาทพี่น้องครับผม ครับผมมาดูแม่เผือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ ท้องแล้วประมาณ1 เดือนนะครับก็คือ ท้องกับพ่อคุมฝูงตัวแรกนั่นแหละครับเนี่ยฮะ นะครับสูงประมาณ135นะครับตัวนี้นะครับ ลูกในท้องเป็นตัวที่3นะครับเป็นสายเผือกอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องนะเนี่ยครับนี่คือ ใบหน้าชัดๆเลยนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่นอกคอกนะ ดูแข้งดูขาหน่อยเนี่ยครับ นี่นะครับ สูงประมาณ135ลูกตัวที่3ในท้องนะครับ นะฮะประมาณ1 เดือนกว่าๆแล้วนะครับนะฮะเดินไปนู่นนะครับ เปิดไว้ที่ 70,000 บาทพี่น้อง 70,000 บาทต่อรองได้ด้วยตัวนี้นะครับ เอาละครับควายค่อนข้างตกใจนะอาจจะถ่ายไม่ชัดแต่ว่าแนะนำมาดูเลยนะฮะแนะนำมาดูตัวจริงดีกว่านะครับเนี่ยตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเดินมาเนี่ยครับ ครับผมใครชอบสายเผือกก็ ตรงนี้เลยนะครับราคา คุยได้ด้วยนะครับผมต่อรองได้อีกนะครับ เอาละครับ 70,000 บาทครับ ครับผมมาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าเพื่อนในคอกเลยนะฮะเป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ท้องแล้วประมาณ2 เดือนนะครับผมท้องแล้วประมาณ2 เดือนสูงประมาณ135นะครับผมลูกตัวที่3ในท้องเหมือนกันนะฮะ ลูกตัวที่3ในท้องเหมือนกันตัวนี้ทับพ่อไหนครับผม
พ่อคุมฝูงครับผม
พ่อคุมฝูงก็คือพ่อพันธุ์ตัวแรกนะครับที่มีการเปิดราคาไปนะฮะ ตัวนี้135ค่อนข้าง ใหญ่กว่าเพื่อนทุกตัวในฝูงนี้นะครับ
37แล้วนะ
ส่วนสูงแล้วฮะ
ครับผม
ตัวนี้137นะครับอันนี้คือวัดแล้วนะครับนะ137ส่วนสูงวัดแล้วราคาเปิดไว้ที่ 80,000 บาทพี่น้อง นะฮะ 80,000 บาทนะครับควายทั้งหมดในคอกเนี่ยเป็นสายไหนครับเฮีย
ตอนนี้สายอุทัย
สายอุทัยเลยนะครับราคานี้หายากนะพี่น้อง นะครับ ราคานี้หายากบอกไว้ก่อนเลยนะฮะแค่ 80,000 บาทนะครับท้อง2 เดือนกับพ่อเนี่ยฮะพ่อคุมฝูงเนี่ยครับ
ครับผม
ตัวนี้สูงประมาณ137นะครับลูกตัวที่3ครับผม 80,000 บาทพี่น้องแนะนำมาดูครับผม ครับผมไปไวหน่อยนะพี่น้องนะเพราะว่าควายค่อนข้างตกใจนะฮะตัวสุดท้ายครับผมแม่เขาเลเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ สูงประมาณ130นะครับ ลูกตัวที่4นะฮะท้องแล้วประมาณ 3-4 เดือนตัวนี้นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 55,000 บาทพี่น้อง
ต่อรองได้ครับผม
นะฮะ เดี๋ยวนะครับตัวนี้น่าจะเข้าใกล้ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ครับเนี่ยฮะ เนื้อตัวเต็มๆของเขาเป็นแบบนี้นะครับนะ ควายรูปร่างใช้ได้นะครับนะ <coughs> ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ฮะ ผมจะให้ดูท้ายนิดนึงไม่รู้เขาจะ ดิ้นหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
<laughs>
ควายตกใจนะครับเอาละครับ
ตกใจ
<coughs> แนะนำมาดูตัวจริงดีกว่านะครับผมท้องกับพ่อไหนฮะ
พ่อคุมฝูงนี่นะครับ
ท้องกับพ่อคุมฝูงนะครับ สูงประมาณ130นะครับผมท้องลูกตัวที่4นะฮะท้องประมาณ 4-5 เดือน 55,000 บาทพี่น้องราคานี้ น่าจะ ไปต่อยอดได้นะครับผมโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยเอาละครับผมรีบๆครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับ คอนเทนต์เพชรบูรณ์นะฮะรวมทั้งหมด3คลิป3คอนเทนต์เลยด้วยกันนะครับมีทั้งวัวมีทั้งควายวันนี้นะฮะ เอาละครับพี่น้องครับราคาผมว่า จับต้องได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัวหรือควายนะครับ รีบๆโทรเข้ามารีบๆมาดูกันเลยพี่น้องครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะพี่น้องมีวัวมีควายอยากจะขายนะฮะไม่รู้จะขายที่ไหนไม่รู้จะขายให้ใครอยากจะให้พูดจาภาษาวัวเป็นสื่อกลางให้ยินดีเลยครับ ขายไลฟ์สดขายก็ได้ขายออนไลน์ก็ได้ครับผม ยินดีครับผม เหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ